สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Fantasy Town นะครับของค่าย Garena นะครับ ก็ตัวเกมนี้ครับยังไม่เข้าไทยนะครับ แต่ผมโหลดเป็นไฟล์ เอ พี เค มาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งที่โปรแกรมจำลอง Android นะครับ ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการสร้างถนนแล้วก็รั้วนะครับ นี่นะครับ เห็นเห็นรั้วไหมครับ เพื่อนๆเห็นรั้วนะ แล้วก็ถนนนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะสร้างถนนตรงนี้นะ นี่นะครับ ล้อมไปถึงตัว ตรงสวนตรงนี้ของผมนะ โอเคครับ ให้เพื่อนๆมาที่รูปค้อนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดมาที่ Landscape นะครับ แล้วก็กดมาที่อันนี้นะครับ ที่เป็นแผ่นเนี้ย แล้วผมจะเลือกอันนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมใช้อันนี้สร้างมานะ นี่นะครับ เพื่อนๆกดคลิกไปได้เลยนะครับ ไอ้ที่พื้นที่ที่เป็นสี่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนี่ก็คือ เอ่อ เอ่อ สถานที่ที่เราสร้างนะ หรือเมืองที่เราสร้างนะครับ อันนี้ผมก็กดคลิกได้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ที่เป็นลูกศรเนี่ยนะครับ สี่แฉกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สร้างไปให้สุดเลยนะครับ นี่นะ ผมสร้างไปจนสุดเลยนะครับ อันนี้คือถนนนะ แล้วเดี๋ยว เราก็จะล้อมรั้วนะครับ รั้วนะครับ กดมาที่เดิมนะครับ แล้วกดมาที่ landscape นะครับ แล้วก็ ผมจะเลื่อนมาทางขวานะครับ นี่นะครับ ผมใช้อันนี้นะครับ รั้วสีขาวอันนี้นะ เราก็ล้อมไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วกดยาวๆเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ในการสร้างรั้วของเรานะ โอเค ตอนนี้รั้วเราก็เสร็จแล้วนะ ตังเหลือนิดเดียวเอง อันนี้รั้วคือที่ผมสร้างไว้นะ สร้างผิดอัน นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ การสร้างรั้วและถนนนะครับ ก็เพื่อนๆจะ สร้างถนนหรือสร้างเมืองก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาตีถนนทีหลังก็ได้ สร้างเมืองก่อนตีถนนทีหลัง หรือสร้างถนนก่อนแล้วค่อย สร้างเมืองนะครับ ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้ตังค์ร่อยหรอเหลือเกินนะครับ ผมก็ทำ quest ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี สี่พัน กว่าละ เมื่อกี้ก็เหลือพันกว่า โอเคครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ในการสร้างถนนนะครับ เออ แล้วก็ ถ้าเรา อยากได้อะไรนะครับ เราก็มากดที่ตลาดก็ได้นะครับ กดสมมติอ่ะผมกดคนนี้อ่ะคนนี้มี ไอตัว กระหล่ำอยู่ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็มาซื้อทิ้งไว้นะครับ เอาไว้ทำ quest นะครับ ไหนหน้าไหนหน้า นี่ครับ โอเคเรา เรารอครบก่อนนะเราค่อยส่งไปทีเดียว ผมยังไม่ได้ เนี่ยยังไม่ได้ทำจริงด้วย ทำสองอันเลยไม่เป็นไร โอเคครับ คลิปนี้ก็ เป็นการ พามาดูวิธีการสร้างถนนแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้สร้างยากนะครับ แป๊บเดียวก็สร้างได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นที่ฟักไข่นะครับ ไม่เหมือนกันนะแต่อยู่ข้างกัน โอเคครับเก็บชีสด้วยนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับ เป็นการ มาบอกวิธีการสร้างนะครับแล้วก็เราจะสร้างสิ่งอื่นๆก็ได้นะครับอันนี้ยังสร้างไม่ได้นะครับแต่ต้อง อยู่พวกในนี้นะครับนี่นี่นี่ landscape นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่ของพวกนี้นะครับยิ่งเรา เล่นเลเวลสูงนะครับเรายิ่งได้ ของปลดล็อกมากเท่านั้นนะครับ นี่นะครับเรากดสร้างไปเลยนะนี่นะครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ นี่อันนี้ก็มองแบบมุมมุมสูงนะ นี่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมากดตรงนี้ด้วยนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ เปิดหาตัวละครฟรีนะครับ อ่ะไหนๆผมก็อันนี้ละ quest นี้เสร็จละกดสักหน่อย ได้ตัวไหนมา กดไปกดไป โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็น ระบบแต่งตัวใช่ไหม นี่นะครับ ระบบแต่งตัว โอเคครับเดี๋ยวระบบนี้เราเอาไว้ที่หลังแล้วกัน เนาะ ก็ให้เพื่อนๆอดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกมนี้ก็ น่าจะเข้าแล้วล่ะอดใจรออีกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ